จงสง่งเคราะห์ผู้อื่นด้วยการให้รู้อริยสัจภิกษุทั้งหลายพวกเธอเอนดูใครและใครถือว่าเธอเป็นผู้ที่เขาควรเชื่อฟังเขาจะเป็นมิตรก็ตามอํามา์ก็ตามญาติหรือสายโลหิตก็ตามชนเหล่านั้นอันเธอพึงชักชวนให้เข้าไปตั้งมั่นในความจริงอันประเสริฐสีประการด้วยปัญญาอันรู้เฉพาะตามที่เป็นจริง ความจริงอันประเสริฐสีประการอะไรเล่าสประการคือความจริงอันประเสริฐคือทุก์ความจริงอันประเสริฐคือเหตุให้เกิดแห่งทุก์ความจริงอันประเสริฐคือความดับไม่เหลือแห่งทุกและความจริงอันประเสริฐคือทางดําเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้เธอพึงประกอบโยคก,กรรมอันเป็นเครื่องกระทําให้รู้ว่าทุกเป็นอย่างนี้ เหตุให้เกิดขึ้นแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ดังนี้พุทธวจนะหมวดธรรมเปิดธรรมที่ถูกปิดเล่มที่หนึ่งตามรอยธรรมหน้าที่11ถึง12